เย้สวัสดีทุกคนอ่า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจสัจธรรมแปลให้แล้วเย้ อ่ะนะวันนี้เรา <laughs> เออเราอยู่สูงกันนิดนึงนะพอดีอ่าเมื่อตอนเย็นมานั่งแถวนี้นะคะ แล้วก็ มันบรรยากาศสบายๆนะก็เลยเออชอบนะคะ ใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วหลายคนน่าจะรอกันนะ เพราะว่าวันนี้มีประกาศก่อนด้วยนะคะ ใครที่รอก็ทักทายหน่อยได้มาแล้วก็ ทักทายแล้วก็ช่วยกันแชร์นะคะให้ให้เพื่อนหรือว่าญาติมิตร ญาติมิตรสหายทุกคนนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะญาติมิตร สหายทุกคนนะคะ หรือครอบครัวก็ได้นะ อ่าวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องแบบเศรษฐกิจปีหน้านะคะ แล้วก็ จริงๆวันนี้ก็ไม่เชิงทำนายนะอืมมันกึ่งๆนะคะไม่ไม่เชิงทำนายแต่ว่ารับรองว่ามันมันเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนอ่ามันเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนนะคะ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งว่ามันโอเคไหม อ๋อโอเคมาแล้วเนาะ <laughs> เออ อ่ะ ก็ วันนี้อาจจะแบบ เอ่อ อยู่ในโหมดที่เหมือนให้ทุกคนแบบโรแมนติก <laughs> ให้ทุกคนโรแมนติกนะแต่ว่าไม่เป็นไรให้ทุกคนแบบฟังคอนเทนต์ไปแล้วกันนะคะให้ทุกคนฟังคอนเทนต์นะวันนี้มาสั้นๆนะคะแต่ว่ารับรองว่าเป็นแบบ ทุกคนจะได้ประโยชน์แน่นอนนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าจะเป็น โดยโดยเฉพาะคนเป็นเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์นะคะคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบงานประจำอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนนะพูดอีกทีว่า ไลฟ์วันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ทำงานในระบบอืมนะแต่คนที่ทำงานในระบบนะคะเอ่อเช่นงานประจำหรืออะไรอ่ะเออคุณฟังไว้ยังไงคุณไม่เสียหายแน่นอนนะเพราะว่าเออคุณจะได้แบบ อืมอยู่เหนือทุกสถานการณ์เลยนะอืมอยู่เหนือทุกสถานการณ์นะ อ่ะวันนี้นะคะสปอยให้ฟังก่อนว่า จะพาทุกคนนะอยู่เหนือทุกสถานการณ์เลยนะจะพาทุกคนอยู่เหนือทุกสถานการณ์ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันแป๊บหนึ่งเนาะอ่า รอเพื่อนๆกันแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาแล้วช่วยทักทายหน่อยเนาะ วันนี้เราจะมาพูดกันสี่ข้อเนาะก็คืออ่า คือจริงๆอ่ะช่วงนี้ใช่ไหมทำทำ อี พี หนึ่งเสร็จแล้วนะของเศรษฐกิจดีตลอดไปเป็นมินิคอร์สนะครับแล้วก็เพิ่งเสร็จเมื่อวานเออแล้วก็เอ้ยแบบมีแรงบันดาลใจมากเลยอ่ะมีแรงบันดาลใจมากเลยที่เออ เออมันดีมากเลยนะสำหรับคนสำหรับเราทุกคนที่มารู้สัจธรรมนะคะที่แบบอยู่ในเส้นทางสัจธรรมอ่ะมันดีมากๆเพราะว่า มันดีมากๆเพราะว่าคุณคือคนที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์พูดอีกทีนะ คุณที่ขัดเกลาจิตใจเนี่ยคือคนที่อยู่เหนือทุกสถานการณ์เอออยู่เหนือทุกสถานการณ์เลยนะโดยเฉพาะเรื่องอ่ะสมมติเราวันนี้เราคุยเรื่องเศรษฐกิจนะอยู่เหนือทุกสถานการณ์เลยนะคะแล้ววันนี้โอเคเราจะมาเข้าใจนะว่าอ่ะ ว่าทางกายภาพเนี่ย เออมันเป็นกันยังไงบ้างนะแล้วก็มันเหมือนไม่บังเอิญเลยนะเอ่อตอนที่ตัดสินใจทำ มินิคอร์สอันนี้นะคะเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีตลอดไปเนี่ย คุณรู้ไหมว่าหน้า feed ตู่คือจริงๆอะปกติตู่ไม่ค่อยดูเสร็จไม่ไม่ไม่ดูเลยแหละแบบไม่ดูเลยนะยกเว้นว่าแบบมันเป็นข่าวดังจริงแล้วก็ได้ยินมาเข้าหูจริงๆนะคะสวัสดีพี่กัญญากรสวัสดี คุณชุติมานะคะอืม ยกอันนี้แบบเสียงโอเคมาภาพอาจจะแบบ <laughs> แบบว่าอาจจะเป็นบรรยากาศแบบเอ้ยมา drink กันนิดนึงนะแต่ว่าอ่าขอนะก็อันนี้คือเต็มที่แล้วนะคะ ก็ฟังคอนเทนต์เอาแล้วกันนะ อาจจะบอกว่าคุณคิดดูดิว่ามันเหมือนไม่บังเอิญเลยเพราะว่าวันที่ตู่แบบตัดสินใจทำมินิคอร์สอันเนี้ยแล้วก็หน้า feed ตู่อ่ะมันขึ้นมาเป็นเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเลยนะอ่าพูดอีกทีเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจอ่ามาแบบทำนายเลยว่าปีสองพันยี่สิบหกคือคือปกติอ่ะมันก็เป็นธรรมดาเนาะทุกปีเนาะว่าเอออันนี้เดือนธันวาแล้วใช่ป่ะแล้วปีหน้าจะเป็นยังไงก็จะมีแบบผู้ผู้รู้อ่าที่เขาเป็นนักวิชาการจริงๆนะคือเขาเก่งจริงๆนะมามาคาดการณ์แล้วก็มาวิเคราะห์ให้เราทุกคนฟังนะเพื่อแบบจริงๆจุดประสงค์ของเขาอะเป็นจุดประสงค์ที่ดีนะก็คือเพื่อที่จะเฮ้ยอ่าให้คนมีความรู้ให้อาจอาจจะมีการแบบเตรียมหรือเตรียมพร้อมนี่ใช่ไหมอืม อ่า ตู่ก็ฟังแป๊บหนึ่งใช่ไหม พอฟังแป๊บหนึ่งรีบกดปิด <laughs> ฟังแป๊บหนึ่งรีบกดปิดเลยขอบคุณพี่กนกรนะ สวัสดีคุณฟาลินโอ้ชื่อเพราะจังนะคะ อืม อ่าเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเออมาฟังดูนะคะมาฟังค่ะ อืม คือฟังอ่าตู่ฟังผู้เชี่ยวชาญคนนั้นนะแป๊บหนึ่งนะแค่ประมาณนะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะรีบกดปิดเลย <laughs> เออเพราะว่าเรารู้สึกเฮ้ยแบบข้างในเรามันต้านนะคะอ่าซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าอ่าอะไรที่มันรู้สึกว่า มันไม่ได้กุมอำนาจไว้ที่ตัวเองอ่ะอ่ะนะ อ่าอะไรที่มันไม่ได้กุมอำนาจไว้ที่ตัวเองอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราไม่สบายใจหรือรู้สึกแบบ เอ่ออึดอัดนิดนึงที่จะฟังมันใช่ไหมอืมนะแต่ว่าอันนี้เน้นนิดนึงว่าผู้เชี่ยวชาญนะเขาหวังดีแล้วเขาก็แบบไม่ได้ผิดอ่ะที่ว่าเออมาพูดหรืออะไรเนี่ย ก็เป็นการวิเคราะห์เนาะทีนี้อ่ะก็เป็นการวิเคราะห์เศรษฐกิจทีนี้ตู่ก็โหไม่บังเอิญเลยเนาะเนี่ยบอกว่าเออช่วงนี้ก็ทำพอดีแล้วตู่ก็เลยเมื่อวาน แบบทำ อี พี หนึ่งเลยนะคะแล้วก็ตู่ว้าวกับมันมากเลยนะเพราะไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่า ให้คุณตั้งใจฟังนะให้คุณตั้งใจฟังว่าอ่ะ เดี๋ยวนะ ให้คุณตั้งใจฟังนะว่า อันนี้เราพูดกันเรื่องพลังงานเลยนะเราพูดกันเรื่องพลังงานแบบไม่ใช่เรื่องแบบเอ่อไม่ใช่เรื่องที่แบบเราไม่ยอมรับมันหรือแบบมโนนะ ถ้าในทางพลังงานเนี่ยอับราฮัมฮิกส์ท่านก็บอกนะว่า เศรษฐกิจน่ะมันสามารถ เศรษฐกิจที่มันจะเกิดเป็นกายภาพอะหรือว่าภาษาอับราฮัมฮิกส์เอ่อภาษา พลังงานเรียกว่า manifest ใช่ไหมใครเคยได้ยินคำว่า manifest บ้าง manifest ก็คือการที่ พลังงานหรือ vibration เนี่ยมันมันมาเกิดจริงใน ในโลกของเราตรงนี้แบบตรงหน้าเห็นด้วยตาเนื้อ แบบเห็นด้วยตาเนื้อจริงๆแบบไม่มโนแล้วอะนะ ทีนี้อับราฮัมฮิกส์ให้ทุกคนตั้งใจฟังนะว่าอับราฮัมฮิกส์นะท่านก็บอกนะอ้าวสวัสดีคุณนัตตี้นะว้าวแสงสวยมากค่ะ <laughs> คุณต่อมากๆคุณตุ่มมากๆอืมนะอ้าวพี่ณชานะนะครับ ท่านอับราฮัมฮิกส์ก็บอกว่าให้ทุกคนตั้งใจฟังเศรษฐกิจอ่ะมันเศรษฐกิจที่มัน manifest มาในโลกจริงๆอ่ะมันสามารถ เป็นเศรษฐกิจที่ดีหรือไม่ดีก็ได้เน้นอีกทีนะอันนี้เราพูดแบบเรื่องพลังงานแบบแล้วคุณควรจะแบบเอ่อสามารถเอามาใช้ได้จริงใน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 โลกของคุณในชีวิตของคุณในการทำงานอาชีพหรือว่า เอ่อ business เอ่อธุรกิจหรือว่า ร้านของคุณได้เลยอ่ะ อับราฮัมฮิกส์พูดแบบนี้เลยนะว่าเศรษฐกิจโลกอ่ะ คือไม่ว่าจะยุคไหนอนาคตหรืออะไรอ่ะหรือทั้งทั้งที่ รวมทั้งที่ผ่านมาด้วยอ่ะมันสามารถเป็นได้สอง way ก็คือหนึ่งเศรษฐกิจดีใช่ไหมซึ่งเราชอบสองก็คือเศรษฐกิจเป็นอีกทางหนึ่งก็คือเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าไม่ได้ปังนะซึ่งก็ไม่มีใครต้องการนะทีนี้อ่ะนะ ตู่เชื่อมากๆเลยว่าแล้วคุณอยากได้แบบไหนใช่ป่ะเออคุณก็ต้องอยากได้เศรษฐกิจดีใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยแบบนึกถึงแบบการที่แบบยุคเฟื่องฟูอ่าเศรษฐกิจดียุคเฟื่องฟูอ่ะเฮ้ยแบบทุกอย่างมันเงินมันฟ่อนจริงๆนะมันแบบฉับจับจ่ายใช้สอยแบบเงินแบบจ่าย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 แบบเงินเขาเรียกว่าเงินในระบบเศรษฐกิจใน economy อ่ะเอ่อ economic อ่ะ ของของเศรษฐกิจมวลรวมเอาแค่ในไทยก็ได้หรือทั้งโลกก็ได้นะ มันมีเงินสะพัดเยอะมากอ่ามันมีเงินสะพัดเยอะมากอยู่ในระบบอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจดีใช่ไหมอ่ะใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือหรือจบเศรษฐศาสตร์มาช่วยช่วยแบบช่วยอ่าขยายความให้ตู่นิดนึงนะเพราะตู่ก็เรียนแค่แบบเออเหมือน part เดียวนะครับเรื่องแบบเรื่องเศรษฐศาสตร์นะก็ไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่นะทีนี้อ่ะทีเนี้ย พอคุณเข้าใจแบบนี้แล้วใช่ไหมพอคุณคุณเข้าใจแบบนี้แล้วว่าโอเค เรารู้แล้วแล้วอับราฮัมฮิกก็บอกนะว่าโอเคแบบ อ่าสรุปว่าเศรษฐกิจ ในโลกเนี้ยมันสามารถที่จะ เป็นสองแบบได้นะก็คือ ดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมอ่าซึ่งทุกคนต้องการให้มันดีนะคะ ทีนี้บอกเลยว่าการที่แล้วอันนี้แพงมากเลยนะอับราฮัมฮิกส์บอกเลยว่าแล้วการที่เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับอะไร อ่ามันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นมันทุกอย่างในโลกนี้นะ ทุกอย่างในโลกนี้ที่มันเกิดขึ้น manifest ขึ้นมาเนี่ยมันมันเกิดปรากฏขึ้นมาในโลกนี้มันเกิดจากพลังงานก่อนใช่ไหมหรือว่า vibration ก่อนนะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก vibration ที่มันมาก่อนแน่นอนแต่ว่าพอมันเอ่อ manifest แล้วนี่มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้ประเด็นก็คือโอเคถ้าสมมติว่ายุคเศรษฐกิจดีมันก็ดีมากๆแล้วเราก็สบายเราก็ happy หลั่นล้าใช่ไหมเออใช่เราก็มีความสุขแบบทุกโอ้ยแบบเฟื่องฟูใช่ไหม แต่ว่า อ่า อันนี้ in case นะไม่ได้แบบบอกให้ทุกคนกลัวให้ทุกคนแบบฟังฟังแบบฟังเล่นๆนะไม่ต้องแบบเอาเป็น serious in case ว่าถ้าแล้วถ้ามันเศรษฐกิจเป็นแบบอีกอีกแบบหนึ่งล่ะเป็นแบบหลังแบบที่เราไม่อยากได้ทำไงอ่ะเออ ใช่ป่ะใช่ป่ะคือวันนี้ไม่ได้แบบมาบอกให้ทุกคนกลัวแต่ว่าจะบอกว่าคุณที่ขัดเกลาจิตใจอยู่ในเลนสัจธรรม alignment กับคลื่นแห่งสัจธรรมพูดอีกทีนะ ทุกคนในที่นี้นะที่ keep up มากับสัจธรรมอยู่ในคลื่นแห่งการ alignment กับสัจธรรมสัจธรรมที่เรารู้ความจริงอะว่าเดี๋ยวตูจะบอก key แพงในนี้สัจธรรมที่คุณรู้ความจริงว่าตืดๆนะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะ คุณทุกคนเนี่ยโชคดีมากเลยรู้ไหมว่าแบบคุณแบบ appreciate คุณเคย appreciate หรือแบบขอบคุณชื่นชมไหมว่าเฮ้ยเราโชคดีมากที่ที่เรารู้ หรือรู้ความจริงข้อเนี้ยซึ่งคน โอเคในยุคนี้คนเอ่อเริ่มรู้กันเยอะแล้วซึ่งแบบมันเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ก่อนหน้านี้แบบโอ้น้อยมากนะ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วที่ทุกคนรู้แล้วถ้าใครชอบแชร์ให้เพื่อนไปนะคะก็คือ คุณที่รู้ความจริงอ่ะคุณจะรู้ว่าคุณสามารถอยู่เหนือเศรษฐกิจ ที่ไม่ดีได้ อ่านี่แพงมากเลยขออนุญาตเอา อี พี หนึ่งมาบอกเอามา spoil ก่อนเลยพูดอีกทีนะแล้วให้ทุกคนช่วยกันพิมพ์นะคะ ให้ทุกคนช่วยกันพิมพ์ว่า คนที่อยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงจะสามารถอยู่เหนือเศรษฐกิจที่ไม่ดีได้เน้นเน้นว่าคนที่คนที่อยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงจะสามารถอยู่เหนือ อยู่เหนือเศรษฐกิจที่ไม่ดีได้นะอันนี้เราเราแบบพูดกันเล่นๆกรณีว่าสมมติว่ามันไม่ดีแล้วทำยังไงใช่ป่ะถ้ามันดีมันดีอยู่แล้วใช่ไหมคุณก็ชิลๆหลั่นล้า happy อยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเอ่อเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมก็ กลายเป็นว่าข้างข้างหน้าเป็น contrast อะไรแต่ว่าคนที่รู้สัจธรรมเนี่ยอับราฮัมฮิกส์บอกว่า contrast อะมันไม่ได้ทำให้เราตายนะแต่มันทำให้เราโตอ่า contrast มันทำให้เราโตแต่ว่าคุณจะต้องรู้วิธีเท่านั้นเองคุณจะต้องรู้ how to คุณจะต้องรู้วิธีรู้ how to ไม่พอคุณจะต้อง ในทางปฏิบัติตัวเป็นๆแบบเนี้ยคุณคุณทำยังไงหน้างานจริงๆเพราะว่าหลายคนมากเลยนะที่แบบเจอหน้างานแล้วก็เอ้ย สตันไปใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าสมมติคุณอยู่ในลู่ในเลนสัจธรรมเนี่ยคลุกสัจธรรมฟังสัจธรรมเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ต้องจะเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องอื่นก็ได้เอามา เอามา ปรับใช้เนี่ยคุณจะรู้แล้วอ๋อเวลามี contrast ผ่านง่ายเนี่ยนะแน่นอนแบบผ่านง่ายมากๆเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เหมือนกันเป็น pattern เดียวกันนะว่า คุณอ่ะทุกคนพิมพ์มาหรือยัง อ้าสวัสดีน้องนัทนะคะ อืม <laughs> น้ำเตยบอกเออคิดอยู่กำลังคิดถึงน้ำเตยพอดีเลยนะเออสวัสดีคุณพิมพ์ประพัฒน์นะคะอ๋อ <laughs> เออขอบคุณคุณนัตตี้นะคะอืม นะเห็นไหมคุณนัตตี้พิมพ์มาแล้วว่าทุกๆสถานการณ์เศรษฐกิจมันจะมีคนที่ร่ำรวยเสมอเพราะเงินไม่เคยไหลออกไปนอกโลกแค่เปลี่ยนมือเท่านั้นแล้วเราจะเลือกโอ้โหอันนี้โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณคุณนัตตี้จบแบบ <laughs> แบบ เป็นแบบด็อกเตอร์ด้านด้านแบบอะไรนะเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์หรือเปล่านะเออเอออันนี้ขอบคุณมากเลยเป็นแบบความรู้ที่เออตูก็ไม่ค่อยแน่นะนะ อืม <laughs> ก็ นะ ให้ทุกคนเมื่อกี้ที่ให้ทุกคนพิมพ์มานะตู่แค่อยากจะเน้นนะว่าคนที่ อยู่ในคลื่นแห่งสัจธรรมความจริงอ่ะเขาจะอยู่เหนือสถานการณ์เศรษฐกิจได้ทุกทุกสถานการณ์เลยนะก็คืออยู่เหนือเศรษฐกิจที่ไม่ดีนั่นแหละพูดง่ายๆพูดตรงๆเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพอคุณรู้อย่างนี้แล้วยังไงอ่ะคุณรู้อย่างนี้แล้วก็แบบยิ้มหวานหมูสิว่า เอ้ยเราเราไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องมีไวเบชั่นความกลัวอันเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะได้เปรียบเลยนะแล้วคุณแบบ คุณจะสงบใจคุณจะแบบเบิกบานคุณจะเป็นความรักเพราะคุณไม่ไม่จำเป็นพอคุณรู้สัจธรรมข้อนี้แล้วอ่ะคุณไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีไวเบชั่นถึงความกลัวอะไรเหมือนคนอื่นใช่ไหมอ่ะนะทีนี้ <laughs> สวัสดีพี่ตุ๊กนะคะ อ๋อขอบคุณพี่ณชาบอกว่าคนที่อยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงสามารถอยู่เหนือเศรษฐกิจไม่ดีได้อ่านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอดูโพยแป๊บหนึ่ง อ่ะอ่ะนะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คนในคอร์ส <laughs> ซึ่งบอกว่ายังยังไม่ได้สอน อี พี หนึ่งเลยนะแต่ว่าเสร็จแล้วนะ ขออนุญาตเอาเอา อี พี หนึ่งมามาหนึ่งข้อนะคือใน ใน คอร์สเศรษฐกิจดีตลอดไปเนี่ยที่จะสอนจะจะสอน อี พี หนึ่งเร็วๆนี้แล้วนะเพราะว่าเสร็จแล้วนะ อี พี หนึ่งเกี่ยวกับอะไรนะจะตู่บอกห้าวิธีห้าวิธีเลยนะห้าวิธีที่จะทำให้คุณอยู่เหนือสถานการณ์ที่ที่ เป็นเศรษฐกิจที่แบบเออเราอาจจะไม่ชอบอาจจะเป็น contrast นะอืม แล้วในไลฟ์นี้เนี่ยขออนุญาตเอามาบอกหนึ่งข้อนะแล้วก็เป็นเป็นข้อที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็น basic ที่สุดเลยนะคะที่แบบเออถ้าคุณอยากที่จะ อยู่เหนือ เศรษฐกิจได้อะคำว่าอยู่เหนือเศรษฐกิจอะไรไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีคุณรวยตลอดพูดอีกทีนะพูดอีกทีแปลให้ฟังเลยให้แบบสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ย อาจจะแบบคิด beyond ยังแบบไม่ทันนะ อยู่เหนือเศรษฐกิจคืออะไรรู้ไหมคุณทุกคนอะที่รู้สัจธรรมอยู่ในคลื่นสัจธรรมแล้วอยู่เหนือเศรษฐกิจก็คืออะไรไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีฉันก็รวยจ้ะฉันก็มีเงินไหล flow ฉันก็มีความมั่งคั่งแล้วอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นการแบบเล่าเรื่องใหม่หรือการสร้างภาพหรือว่าการแบบสร้างใหม่นะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลยแล้วก็มี Data มากมายนะรวมถึงแบบอ่าอย่างตู่หนามเตยก็คือ คุณคิดดูว่าอยู่ทำมาสี่ปีแล้วอะตู่วันนี้มี story ที่แบบตู่จำได้ว่า story ที่แชร์ในในเฟซส่วนตัวนะ จำได้ว่าเป็นเป็นร้านแรกเลยนะที่ตอนนั้นตู่คบคบกับหนามเตยแล้วแล้วเป็นร้านแรกที่แบบทำเพจสัจธรรมแปลให้แล้วแล้วตู่เพิ่งมีเงินก้อนแรกที่จะสามารถกินข้าวนอกบ้านได้คุณคิดดูว่า แค่กินข้าวนอกบ้านอะที่เป็นร้านดีๆหน่อยริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ตู่ <laughs> ไม่สามารถเปย์ได้นะแต่ว่าตอนนั้นอะพอมี พาหนามเตยไปกินเลยแล้วก็เป็นแบบจำยังจำ moment ได้ว่าเป็นแบบความมีความสุขมากแล้วก็อาหารอร่อยมากๆบรรยากาศดีมาก คือตู่จะบอกว่าเรามาสามารถอยู่ได้แบบมีความ flow มั่งคั่งได้ถึงตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นเพราะว่าตู่รู้หลักการนี้นะคะห้าข้อนะอ่ะอย่างแรกเลยนะให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนอ่ะเอาไปใช้ได้เลยนะเอาไปใช้ได้เลยนะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะหรืออยู่ทำงานเป็นทำงานประจำอยู่ในระบบงานประจำก็ก็ก็ไปใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันดีต่อตัวคุณแน่นอนนะ ข้อแรกก็คือหยุดเสพข่าว เศรษฐกิจแย่ <laughs> ก็คือหยุดดูข่าวเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะให้ทุกคนพิมพ์นะให้ทุกคนพิมพ์อันนี้สำคัญให้ทุกคนพิมพ์มา ข้อหนึ่งนะที่ต้องทำนะ หยุดเสพข่าวเศรษฐกิจไม่ดีหยุดแบบคือไม่ต้องเสพเลยอันนี้คือสิ่งที่มันจะดีต่อตัวคุณจริงๆนะอืมมันจะดีต่อต่อคุณแน่นอน อ่ะ คุณอาร์ตี้บอกอุ๊ยตื่นเต้นค่ะอ๋อสวัสดีพี่กาญจนานะคะฉันรวยตลอดเวลานะอืม คุณนัตตี้บอกว่าไม่ว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีฉันก็รวยค่ะเออใช่ไหมคุณน่ะคุณคุณจะสังเกตเลยถ้าคุณน่ะแถบอยู่ในคลื่นสัจธรรมความจริงอ่ะคุณจะรู้ข้อนี้แล้วแล้วชีวิตผลลัพธ์คุณอ่ะมันจะอยู่เหนือตลอดเลยนะไม่จำเป็นต้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็ตามคุณจะอยู่เหนือแบบ เหมือนแบบ คนจะมาถามคุณว่าคุณมีพระอะไรประมาณนี้แบบมีของดีอะไรอ่ะ feel ประมาณเนี้ยแบบข้างบ้านจะมาถามคุณว่าคุณมีแบบของดีอะไรนะแต่จริงๆก็คืออะไรคุณมีสัจธรรมนำใจนั่นเองนะคุณมีสัจธรรมนำใจนะ อ่าน้ำเตยบอกว่าตอนนั้นเราเพิ่งซื้อมือถือใหม่ที่เคย ซี เอฟ ไว้ใน Novatex เออมือถือเครื่องนั้นดีมากเลยนะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะอ้าวพี่เจล่าสวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะบอกว่าหยุดเสพข่าวเศรษฐกิจไม่ดีถูกต้องนะคะอันนี้คือข้อที่แบบเป็น basic เลยนะแล้วที่จะบอกในห้าข้อใน อี พี หนึ่งอ่ะห้าวิธีที่จะทำให้คุณอยู่เหนือเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะคุณต้องทำข้อนี้ก่อนนะอ่าไม่งั้น ถ้าสมมติอันนี้ยังทำนี้ไม่สามารถไปต่อได้แล้วถ้าใครที่บอกว่าโอเครู้ข้อหนึ่งแล้วแล้วโอเคพี่จะไม่ไม่ไม่ดูข่าวเศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะพี่จะแบบไม่ดูเรื่องนี้ไม่สนใจเรื่องนี้ไม่ไม่ attention เรื่องนี้ใช่ไหมเพราะคุณคุณรู้ถ้าคุณอยู่ในวงการสัจธรรมเนี่ยหรือฟังเพจสัจธรรมแปลให้แล้วมามาสักระยะหนึ่งคุณจะเข้าใจเลยว่ายิ่งคุณเสพสิ่งไหนเนี่ยสิ่งนั้นก็จะเกิดการ expand ใช่ไหมเกิดการขยายในประสบการณ์ของเราอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณอยากให้เศรษฐกิจคุณดีอ่ะคุณก็อันดับแรกนี้เรื่องเศรษฐกิจคุณ ถ้ามีข่าวเศรษฐกิจไม่ดีก็ก็ไม่ต้องเสพแต่ถ้ามีข่าวเศรษฐกิจดีอ่ะก็เสพได้เนอะป่ะเพราะเป็นอะไรที่คุณอยากได้ก็เสพสิ่งนั้นเยอะๆใช่ไหม มันก็แค่นั้นค่ะทีนี้อ่ะถ้าสมมติว่า อ่า เพื่อนๆบอกว่า โอเคคุณตู่บอกว่า หยุดเสพข่าวเศรษฐกิจไม่ดีแล้วแล้วไงต่อคะอีกสี่ข้อถ้าใครที่อยากที่จะ ไปต่อด้วยกันนะคะก็จริงๆอ่ะมันเป็นมินิคอร์สที่แบบราคาดีมากเลยนะอ่าเศรษฐกิจดีตลอดไปนะคะแล้วก็ อี พี หนึ่งเสร็จแล้วเราจะสอนเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบอยากไปต่ออยากทำตัวถูกนะ ที่แบบว่าในทางปฏิบัติจริงๆนะอันนี้เป็นเป็นวิธีที่ work นะคะก็ตอนนี้ราคา ยังยังให้ราคาพิเศษอยู่นะสำหรับมินิคอร์สนะคะเศรษฐกิจดีตลอดไป คำว่ามินิคอร์สนี่ไม่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นคอร์สที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะเศรษฐกิจดีตลอดไปนะคะอันนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะเพียงเห็นไหมนี่ <laughs> อ๋อพอดีตู่ปรับ ไอ เอส โอ เยอะนิดนึงนะขออภัยนะเศรษฐกิจดีเห็นแต่หน้าคุณตู่ เศรษฐกิจดีตลอดไปนะคะ ซี เอฟ เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม สองพันเก้าร้อย นะ ภายใน สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะก็คือวันนี้ สิบสาม ใช่ไหม สิบสี่ สิบห้า ก็อีกไม่กี่วันแล้วให้ทุกคนแบบรีบ ซี เอฟ เลยเพราะว่า อี พี หนึ่ง เดี๋ยวจะใกล้สอนแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะถ้าอันนี้นะเห็นไหมนี่ <laughs> เอออันนี้ ปึ๊บโฟกัส เพียงนะ <laughs> อันนี้นะจะเป็น เป็นแพ็คนะคะแพ็กเกจคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะก็คือเอาตัวอ่านให้ฟังแล้วกันนะจะมีเศรษฐกิจดีตลอดไปที่กำลังจะสอนนะเป็นเป็นคอร์สใหม่นะแล้วก็จะมี Be Love สัจธรรมความสัมพันธ์นะถ้าใครที่แบบเอ่ออยากที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะแบบใครที่แบบมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยากเคลียร์เหลือเกินเนี่ย ควรควรจะต้องมามาแบบ มาเคลียร์เลยนะ แล้วก็เราก็จะมี vibration ใหม่ในเรื่องความสัมพันธ์ให้เรามีความรักหวานแหววกับแฟน แล้วก็ยังไม่พอนะยังมีความสัมพันธ์เรื่อง เรื่องเอ่อครอบครัวด้วยนะคะอืมทั้งหมดนี้นะอะ แล้วก็รวมถึง กลุ่มปิดล่าสุดด้วยนะคะ แบบแปลคลิป คำสอนท่านอับราฮัมฮิกส์จะมีแต่แปลนะจะคือรวบรวมเพราะว่าตู่จะตัดหมดแล้วนะคะ ก็จะรวบรวมในนี้นะ ทั้งหมดสี่คอร์สนะคะเศรษฐกิจดีตลอดไป วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท Be Love ตอนนี้ หกพันเก้าร้อย Happy Family ตอนนี้ สองพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็มีกลุ่มปิดแปลคลิปท่านอับราฮัมฮิกส์คุณคิดดูว่า เพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง <laughs> มันราคาดีมากเลยในเนี้ยเหมือนได้ฟรีเลยอะนะเพราะว่า Be Love ก็คือ หกพันเก้าร้อย แล้วนะคะอ่ะใครสนใจก็คือ ซี เอฟ มาได้นะอยากให้ทุกคนแบบว่ามามามาเรียนรู้สัจธรรมแบบลึกๆในทางปฏิบัติได้จริงๆนะเพราะว่าชีวิตเราจริงๆเนี่ย เอ่ออับราฮัมฮิกส์ก็บอกนะว่าควรจะต้องมีความสุขชีวิตในกายภาพเนี้ยคุณควรที่จะต้องมีความสุขนะแล้วคุณจะต้องแบบว่าเออรักตัวเองให้มากพอคุณถึงจะมีความสุขนะแล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีความ abundance แบบอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณปรารถนาเลยนะ อ่ะวันนี้มารัวมากเลยนะ <laughs> มารัวมากๆ อ่ะ พี่นาชาบอกค่ะบอกเรียนเรียนค่ะอ่ะคุณนัตตี้บอกราคาดีมากว้าวอ่ะขอบคุณพี่นัตตี้บอกว่า เป็นเซตรวยตลอดชาติชาตินี้และทุกๆชาตินะอืม ซี เอฟ ซี เอฟ ค่ะนะคะ <laughs> พี่นาชาบอกชอบ เอ็ม วี หนามเตยคลื่น Money Magnet นะอืมนะอ่าเสพข่าวดีรัวๆดินเนอร์ไหนคะหล่อมากๆดินเนอร์กับหนามเตยนะอ่าโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะแล้วใครที่แบบอ่า อยากให้แบบมาเรียนจริงๆนะคะแล้วราคา โดยเฉพาะเศรษฐกิจดีตลอดไปนี้ราคาเท่านี้เนี่ยคุณจ่ายมาเถอะนะคะโอเควันนี้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายแล้วเจอกันในเศรษฐกิจดีตลอดไปให้ทุกคนปังๆรวยๆนะแล้วก็อยู่เหนือ อยู่เหนือแบบภายนอกเลยอ่ะแล้วคุณก็คือ รวยแบบเสกเงินมีเงินโฟลว์เข้าหาตัวเองเลยเอาอย่างนี้เลยกันนะชอบไหม <laughs> โอเคบ๊ายบาย